นะประมาณนี้ ถ้าอย่างนี้ไม่น่าเกลียดนะฮะกำลังกำลังเพาะกำลังเพาะนี่นะฮะ จัดจ้านในย่านนี้ครับเอาไปเลยครับ จอดเอาหมดเลยดีกว่าจะเท่เลยฮะ ถ้าจอดนี้เอาหมดเลยเท่เลยเห็นนะฮะโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเลยเข้าสู่แสงอรุณต้องหายคุณมากรุ่นมือสองครับวันนี้พามาชม Vios คันที่ไม่ค่อยจะธรรมดาเท่าไหร่นะฮะเป็น Vios ที่ดูเหมือนธรรมดามากแต่ไม่ธรรมดาเลยนะครับปี สองพันสิบเอ็ด อ่ะเข้ามาแล้วนะครับขออนุญาตกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกด Subscribe กด See First นะครับสั่นกระดิ่งนะครับรับทุกช่องทางของแสงอรุณต้องหายคุณมากกว่ารถมือสองวันนี้รถสวยมากๆแล้วก็ ของแต่งครับมาดูกันฮะอ่ะด้านนอกก่อนแล้วกันนะครับ Vios ปี สองพันสิบเอ็ดครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับเป็นโฉม minor change แล้วนะครับล้อแม็กเนี่ยได้เป็นล้อเวลนะครับยางก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับยังใช้ได้อยู่นะครับสเกิร์ตนะครับรอบคันฮะอ่ะมาดูซุ้มท้ายครับนี่ฮะโอ้โหเป็นไงฮะ โหลดแบบสุดๆนะฮะจะไปยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวมาดูกันไปยังไงนะครับ ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยนะครับสองจุดนะครับแล้วก็สเกิร์ตท้ายนะฮะ อ่ะมาดูภายในกันครับ สวยๆเลยนะวันนี้ผมเห็นโอ้โหสะดุดตามากนะครับก็เลยแบบเอามาทำคอนเทนต์สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ฮะได้เริ่มจากเบาะหนังนะครับจอนะครับเป็น Android นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเคียวโต้นะครับแล้วก็นี่ฮะเครื่องเสียงชุดใหญ่ฮะมาดูกัน เริ่มจาก preamp ก่อนนะครับหนึ่งตัวนะครับ ตรงเบาะหลังนะครับเจาะดูนะฮะอันนี้โชว์ไฟนะครับเล่นเป็นไฟด้านในเลยนะฮะ เนี่ยฮะก็ถือว่าสวยมากนะครับเดี๋ยวเข้าเข้าไปดิเฮ้ย เออเออมึงอย่าอ่อนเพลียเปี้ยเคลียร์แรงตากล้องกูโอ้โห อ่ะฮะอ่ะมาดูข้างหลังนี่ฮะข้างบนยัง insert ข้างบนยัง เข้าไปอีกรอบนึงอันนี้นี่ครับ ลำโพงอีกสี่ตัวนะครับชุดใหญ่ นะครับเต็มแผงฮะโอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับยังไม่พอครับมาดูด้านท้ายกันนะครับ อันนี้เขาแบบ โหลดแบบสุดๆเลยนะฮะมีแบบปั๊มลมนะฮะ นี่นะฮะ จัดจ้านในย่านนี้ครับเอาไปเลยครับ ลำโพงนะครับตัวเบสนะครับสองตัวใหญ่ๆเลยนะฮะ นะครับตัวเบสสองตัวใหญ่เลยจะไม่รู้ว่ากี่นิ้วนะไม่ได้ศึกษาข้อมูลเลยนะฮะ นี่ฮะแน่นๆเลยแล้วก็นะครับดอกกลางดอกแหลมนะครับอย่างนี้ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับเปิดชุดนี้นี่ จบแล้วนะฮะอ่ะนะครับมาดูตรงนี้ฮะเขามีปั๊มลมนะครับซ่อนไว้นี่ครับ rare item ที่บอกกันนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่เป็นปั๊มลมนะครับ นะครับซ่อนไว้นะครับอาจจะวุ่นวายในการนั่งนิดนึงแต่ว่าโอ้โหผมว่ามันเฟี้ยวมากเลยนะอ่ะมาดูกันครับล้อหลังครับคู่หลังครับก็จะเป็นปั๊มลมนะครับกดโช้คอยู่นะครับเดี๋ยวผมอนุญาตเปิดนะฮะก็จะมีปุ่มเปิดกับปิดนะครับสองตรงนี้นะฮะเราจะเปิดแล้วกันมา ปึ๊บ นะฮะ สักครู่ครับนี่ฮะ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว นะฮะ นี่ นะฮะก็เทียบเท่าเลย นะครับเทียบเท่าปกติเลยฮะ เวลาวิ่งก็เปิดตัวนี้นะครับเปิดตัวนี้เลยนะครับเทียบเท่าปกตินะฮะอ่ะปิดประตูให้ดูนะครับ ก็จะเป็น Vios ทรงปกติ สวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับล้อก็ปกติเลยแต่พอ เราลงตัวนี้ครับเวลาเราจอดฮะจอดโชว์นิดนึงฮะ เรากดเลยฮะหรือเราเอาประมาณนี้ก็ได้วิ่งเท่ๆก็ได้นะครับถ้ามากันสองคนไม่กลัวไม่กลัวอะไรนะไม่กลัวติดล้อนะก็ลงฮะแต่ถ้า จอดนะครับจอดเอาหมดเลยดีกว่าจะเท่เลยฮะ ถ้าจอดนี้เอาหมดเลยเท่เลยเห็นนะฮะ โอ้โหทรงมันก็จะเป็นอีกแบบเลยนะแบบ กลายเป็นรถแต่งเลยนะ นะครับแล้วมาพร้อมกับล้อเวล ก็คือแบบโอเคเลยอะโอเคเลยนะฮะอ่ะมาฟังเครื่องเสียงกันเครื่องเสียงเมื่อกี้โอ้โห ลองแล้ว สุดตีน อ่ะ โชว์หน่อย นะฮะ นี่ครับขออนุญาต จัดเต็มระบบให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับกับรถคันละสองแสนกว่าบาทนะฮะ โอ้โหนี่นะฮะเราก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ กับจอแล้วนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเสียงเท่าไหร่นะฮะเอามาดูความ ลั่นทุ่งเขากัน โอเค นะครับเราก็หลังจากที่เราเชื่อมต่อนะฮะ เจ้าโทรศัพท์นะครับกับบลูทูธนะครับก็สามารถเล่นนะครับเปิดวิทยุได้นะครับเปิด YouTube ได้นะครับแล้วก็มาเล่นที่ซับนะฮะนี่ผมปิดไว้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดนะฮะเอาจากเสียงธรรมดาก่อน เอาใจเด็กแว้นเอาใจเด็กแว้น อ่านี่ก็เสียงแตกนะครับแล้วก็ เราจะเล่นซับนะเล่นซับนะไป เปิดนิดเดียวนะ เปิดแค่สองนาฬิกานะนิดเดียว อัดได้ไหมอัดได้ไหม ฟังนอกกันฟังนอกกัน นะฮะ
ถึงแปดมิถุนายนนี้ ไปช็อปเลย
โอ้โหยูยูทูบโฆษณายูทูบ
สตาร์ทรถพร้อมเปิดแอร์ผ่านแอป Ford Pass หน้าจอสัมผัส
มีโฆษณา YouTube แป๊บหนึ่งฮะ อ่ะ อันนี้ผมปรับซับให้มันเบาลงหน่อยมันจะได้พอดีเพาะ นะประมาณนี้ ถ้าอย่างนี้ไม่น่าเกลียดนะฮะกำลังกำลังเพาะกำลังเพาะ เมื่อกี้ซับดังไป นะฮะ ข้างหน้ามีลำ โพงด้วยนะ คือลั่นเลย คือว่าไปจอดทะเลนี่ก็ นะครับ ต้องมีโดนกระทืบบ้างนะฮะ นะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมาชุดใหญ่เลยแล้วใช้ได้ลำโพงใช้ได้ทุกดอกนะฮะไม่เสียเลยก็คือแบบ พร้อมอ่ะพร้อมเลยอ่ะขอเปิดฝาโปร่งหน่อยดูดูลำโพงหน่อย นะฮะ วันนี้มันเลยฮะมันเลยฮะนี่ฮะลำโพงโอ้โหมองไม่เห็นซ่อนอยู่หน้ามองไม่เห็นมองไม่เห็นต้องต้องเจาะเข้าไปตรงนี้จะกระจังฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอ่ะ อย่าลืมโครงสร้างสไตล์เทพเดิมหมดพี่เห็นไหม ฝากระโปรงต้องมีตา Toyota มอกนะครับคันหน้าเดิมเครื่องเดิมนะครับซ้ายขวาเดิมหมดคือต้องเดิมหมดเลยนะฮะสไตล์เราอยู่แล้วโอ้โหจัดไปเลยฮะ อ่ะ สวยจริงๆนะครับ คุณได้อะไรบ้าง นะฮะ เปิดหน่อยกัน โอ้โห คุณได้นะฮะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยนะครับคันนี้ขออนุญาตจริงๆนะครับไม่ไม่มีขับฟรีเจ็ดเดือนนะครับเนื่องจากได้ล้อแม็กได้เครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับแล้วก็ได้กระบอกลมนะครับปั๊มลมนะครับสามารถโหลดรถได้ยกรถได้โอ้โหคือมันครบจริงๆนะครับราคาเนี้ยไม่แพงไม่เวอร์เลยนะครับและออกรถเพียงเจ็ดบาทเท่านั้นนะครับเฮียเทพให้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอครับผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทครับ ห้าพัน กว่าบาทคุณได้แบบนี้เลย นะครับและเฮียเทพให้ขับฟรีสองเดือนนะครับจัดโอนประกันฟรีหมดนะครับรับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะฮะรถแบบนี้ก็ยังกล้ารับประกันนะนะครับไม่ต้องกลัวเครื่องเสียเลยนะครับผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นครับเบาะหนังล้อแม็กเครื่องเสียงชุดใหญ่ เอาไปเลยฮะสนใจโทรมานะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า แปด เก้า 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 หรือ inbox มานะครับฝากติดตามทุกช่องทางนะครับ YouTube Facebook TikTok ไลน์ แอดครับแสงอรุณออโต้คาร์ให้คุณมากกว่ารถมือสองครับสีมีสุขมากแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ